มากินเลยนะ
ครับลองชิมได้ไหมสุกสุก
Oh, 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 I'm
ตกใจ
เปิดคลิปเลยเปิดคลิปเปิดคลิปลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นเปิดคลิปเปิดคลิป
เปิดคลิป
สวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับผมดีใจมากๆนะครับทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่วันนี้เราอยู่บ้านทุกคน อยู่บ้านอีกแล้วทุกคนเห็นไหมฮะบ้านผมรกนิดนึงทุกคนดูผมขายของออนไลน์ตอนนี้ของมาสต็อกเต็มเลยทุกคนที่บ้าน ไม่มีที่ไม่มีที่จะเดินแล้วทุกคนตอนนี้วันนี้นะฮะเป็นวันที่ดีวันวันนี้คือจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่แปลกมากๆวันนี้ดาเขาอยากกินนะครับเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าตูปะสุตง
ดินจะทำให้ดากินใช่ไหม
ดาทำให้ดินกินตัวนี้ทำให้เป็นตูปะสูตงทุกคนตูปะสูตงเดี๋ยวขึ้นไปอักษรเลยแอมอย่างเงี้ยตูปะสูตงทุกคนตูปะสูตง
เป็น ต้องทำเนี่ยตูปะ
อ่าตูตูปะสูตงทุกคน ตูปะสูตงก็คือตูปะหมายถึงข้าวเหนียวเดี๋ยวขึ้นคำแปลตูปะคือข้าวเหนียว
สุดตรงอ่ะ
สูตง คือปลาหมึกทุกคนเสร็จนี้อาหารอาหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าในฝั่งมาเลเซียแถวกาลันตันต่างๆเขาจะกินนี่ไม่ใช่อาหารนะนี่เป็นของหวานทุกคนมันคือความผสมผสานของของคาวแล้วก็ของหวานมาอยู่ในอันเดียวกันก็คือเอาปลาหมึกมายัด ยัดไส้
เอาปลาหมึกไม่
ข้าวเหนียวใช่เป็นปลาหมึกยัดไส้ข้าวเหนียวแล้วก็กินกับพวกน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลอ้อยน้ำตาลปี๊บอะไรต่างๆนี่แหละผมทำไม่เป็นหรอกแต่ภรรยาวันนี้ภรรยาผมจะทำให้กิน
ดาทำเป็นไหมถาม
แล้วก็ ดาทำเป็นดาไม่ได้ทำเป็นหรอกนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เข้าไปดูวิธีการทำมาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เดี๋ยวเขาอยากกินแล้วก็มันหาซื้อยากนะสมัยนี้มันเป็นของโบราณเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงไป
ทำเองกินเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอืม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 ดูแก้มเธอสิดูแก้มเธอสิอืมอืมอืมมันเขี้ยวมันโอ้ถีบ อืมหน้าเหมือนไหมหน้าเหมือนไหมทุกคน
คนตัดผมตัดช้ามากเลยทุกคนตอนนี้ ช้ามากเลยนะ นะ อย่าให้บ่นนะ อย่าให้บ่นนะ แอมนะ
ดินบอกให้มันหมุนคลิปล่าสุดมันหมุนมันหมุนมันหมุนคลิปมันหมุนหมุนอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวบอกแอมแอมซูมซูมเข้าเข้าหน่อยแอมเดี๋ยวมันน่าเบื่อมันหมุนมันหมุนอย่างนี้เลยนะ
แอมเวลาแอมตัดอะแอมเล่นกล้องด้วยนะซูมหน้าซูมนี่ค่อยๆซูมต่างๆแอมเราต้องทำคลิปให้ดีที่สุดนะแอมเพราะว่าช่วงนี้เราคลิปไม่มีแล้วทุกคน นะแอม
มันหมุนแล้วก็มันทำเป็นสองชั้นหน้าดิน อะไรของมันก็ไม่รู้มันหมุนมันหมุน
หายเบื่อ
มันเบื่อทุกคนไอ้คนตัดเบื่อทุกคน
กินถามได้เลย
อย่างแรกที่เราต้องเตรียมนะครับทุกคนก็คือปลาหมึกนะครับทุกคนอย่างแรกต้องเตรียมคือปลาหมึก แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ
กะกะเอาหรอ
ข้าวเหนียวแบบกะๆนะครับทุกคนแล้วก็กะทิกะทิจริงๆคั้นสดๆน่าจะดีทุกคนเอาไปซื้อเซเว่นก็ได้แล้วก็น้ำตาลโตนดทุกคน นี่คือน้ำตาล ของปัตตานีนะฮะจะเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่าน้ำตาลแว่นทุกคน เดี๋ยวผมอาจจะเอามาขายในเพจแล้วกันมันเป็นของดีของปัตตานีทุกคนคนดูดูมันจะเป็นน้ำตาลทุกคน เอาไปใส่ในแกงใส่อะไรเงี้ยอร่อยนะครับเพิ่มความหวาน
ขนมโค
ขนมโคเงี้ยเอาไปใส่ในสอดไส้ขนมโคเนี่ยเอาไปกินเล่นก็อร่อยทุกคน อืมอืมอร่อย หอมน้ำพร้าวมาก ล้างข้าวเหนียว ล้างข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวเม็ดหนึ่งอยู่ตรงนี้ ที่จมูกอะ บอกวิธีการคือล้างแล้วก็
ล้างแล้วก็ได้ เห็นเขาเอานี่กะทิ กะทิ เทลงไปในตามใน
คือคือล้างเสร็จแล้วก็เอาน้ำออกก่อนนะครับ
ใช่ใช่
เออล้างก็ต้องเอาน้ำออกก่อน
เอาใส่น้ำกะทิ เขาแช่ข้าวเหนียวกับน้ำกะทิ
อ๋อ อันนี้ก็กะกะเอาเหมือนกัน อืม
ให้มันจมไหม
มันเล่นขายของเลย
เขาแช่ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อต้องต้องเอาเอาไปแช่กะทิประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมแล้วก็ มาทำปลาหมึกออก เอาหัวออก แล้วก็เอานี่ออก
นี่คืออะไรอ่ะ
ดำๆมันอะลองไหม
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอะ
มันทำไม่เป็น
อ๋อ ลูกก็ไม่เป็นอันนี้ก็ไม่เป็น
เอาคือเอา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 ไอ้สีดำๆออกด้วย แล้วก็เอาไอ้ก้างออกด้วย ผมบอกเลยนะว่าคนตัดอยากกินแน่นอนทุกคนคนตัดต้องรู้จักแน่นอนสิ่งนี้ ผมไม่ได้ยั่วคนตัดนะฮะทุกคนแต่ผมอยากกินจริงๆนะครับต้องขอโทษคนตัดด้วยนะครับไม่ยอมกลับบ้านเอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวพอไหม พอไหมเจ็ดตัวอ๋อลืมเอาฟันมันออกด้วย
นี่เสร็จแล้วนี่คือล้างเสร็จแล้วนะฮะทุกคนเอาไส้ออกแล้วก็แยกหัวใช่ไหมโอเคต่อ
เก็บหัวไว้เก็บหัวไว้
เก็บหัวไว้โอเค
แล้วนี่แช่ไว้ก่อน
อันนี้หลังจากแช่ไปแล้วนะฮะ ทำไงต่อ
ต้องแช่หนึ่งชั่วโมง
แอมแอมเดี๋ยวทำนาฬิกานะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแบบตึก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 นะครับเอาไปเลยหนึ่งสองสาม โอเคต้องทำไงต่อได้ได้พูดแบบเป็นเป็นพิธีกรหน่อย
อ่าเอาข้าวเหนียวใส่ในปลาหมึก
อ๋อก็เอาข้าวเหนียวใส่ในปลาหมึกเลยข้าวเหนียวที่หมักกับ
อ่า กะทิเมื่อกี้
กะทิโอ้โหลองจินตนาการรสชาติดูนะครับทุกคนข้าวเหนียวผสมกะทิปกติเราก็จะกินกับพวกเหนียวมะม่วงนะเหนียวทุเรียนอะไรต่างๆแต่มาใส่ในปลาหมึกทุกคนของคาวผสมกับของหวานอย่างแท้ทรูทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู นี่ นี่ ทุกคนดูทุกคนดู
ครั้งแรกเลย
ดูนี่ข้าวเหนียวทุกคนใส่ไปใน เอ่อใส่ไปในปลาหมึก ยัดเข้าไปทุกคน
ไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยว หมึกมันหด แล้วก็เอาหัวใส่
อ๋อหัวใส่อย่างนี้ก็ไม่ขึ้นฟัน
อืม
อ๋อ ไม่ให้มันเข้ากันเหรอ
ไม่ให้หัวมันหลุดออกอ่ะ
โอ้อย่างนี้ แล้วเทียบกับหน้าหน่อยโอ้ยผ้าคลุมสีเดียวกันเลยผ้าคลุมสีเดียวกันเลยแล้วเทียบกับหน้าหน่อยเนาะโอ้
เพื่อ <laughs> ดินปัดแมงวันให้หน่อยได้ไหม
ได้
แบบไหนไหนทำดิ
โอเคทุกคน
เนี่ย
เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูนี่ทุกคนนี่เรายัดเอาข้าวเหนียวเข้าไปหมดแล้วนะฮะทุกคนจัดไปทุกคนมา
ต้ม ไปต้มก่อน
เอาไปต้มนะ นี่วิธีการนะครับทุกคนคืออะไรดาพูดเร็ว
ต้มกับกะทิ
ต้มกับกะทิอ๋อใส่กะทิไปเลย โอเคใส่กะทิ ลงไปใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ลุ้นมากเลยว่าจะกินได้ไหม
โอเคใส่กะทิลงไป สุดยอดเหลือเกินนี่คือปลาหมึกแล้วเรากำลังจะทำให้มันเป็นของหวานนะฮะทุกคนทุกคนดู
ไลฟ์สดเหรอแล้วก็
อ่า
จับเวลาสักสิบห้านาที ต้มกับกะทิให้มันมัน
ใส่น้ำผึ้งไหม
ยังไม่ใส่เดี๋ยวใส่ประเดี๋ยว หอมไหม
ดูสีของสีของปลาหมึกเริ่มออกทุกคนน้ำกะทิที่ขาวๆเริ่มเริ่มม่วงแล้วทุกคน คือกลิ่นแบบที่ผมเคยกินอะอะไรประมาณนี้แหละใช่กลิ่นกะทิมันจะไปกลบกลิ่นกลิ่นคาวของปลาหมึกทุกคนคือเราต้มต้มต้มจนแบบเอ่อข้าวเหนียวข้างในตัวปลาหมึกก็สุกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ประมาณสิบห้าถ้าทำเยอะๆก็ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่เราใช่ทุกคนโอเคทุกคน
อันนี้ครบสิบห้านาทีแล้ว
โอ้โห
นี่ ใส่น้ำตาลลงไป
ใส่น้ำตาลกากาวใช่ไหม
มันต้องหวานหวานใช่ไหมอันนี้เพราะว่าเป็นขนมหวาน
ใช่มันต้องหวานหวาน นี่คืออะไรนี่คืออะไรพูดก่อน
น้ำตาลแว่นจากปัตตานี
โอเค
น้ำตาลตะโนด
นี่ใส่เข้าไป
ก็เปิดไฟอีกรอบนึง
คนๆให้มันละลายเนาะ กดๆลงไป
ชิมก่อน
อะไรอ่ะ
ยังโอ้อร่อย
อร่อยไหม
ขนาดยังไม่เสร็จยังอร่อยเลย
โอ้น้ำตาลนะครับทุกคนจริงๆสีของอ่อ ตกบะสูตรงนี่นะฮะก็จะมีความเข้มๆจะออกแบบม่วงแบบเข้มๆทุกคนบางเจ้าคือออกแบบดำๆเลยอะจริงๆแบบเนี้ยยังไม่เข้มมากนะดู มันเข้มได้กว่านี้อีก เอาจริงๆเรื่องของความหวานก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะใส่จริงๆใส่น้ำตาลทรายแดงก็น่าจะได้นะใส่น้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้เนี่ยถ้าหาไม่ได้นะทุกคน
แต่น้ำตาลนี่พอวันมันจะได้สีด้วยไง
ใช่แต่ว่าถ้าน้ำตาลเนี่ยมันจะได้สีด้วยสีความดำแล้วดำไม่พูด
พูดตามอ่ะ
อ่ะพอหน้ากล้องแล้วดำไม่พูดอ่ะ อร่อยไหม เอาสีสีได้ละสีได้ละดูดูดู สีได้ละ เป็นไง
อร่อยว่าน้ำตาลอร่อย
เดี๋ยว
ได้ยัง หวานยัง
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
หรือว่าให้หวานอีกไหม
ได้แล้วได้แล้วหวานเกินเดี๋ยว เดี๋ยวลองไปลองกินกันดีกว่าไป ทุกคนครับตอนนี้คือเวลาอันสมควรแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้แม่ผมนะฮะ ท่านเอ่อแม่ผมกินบ่อยมากทุกคนนี่นี่ดูนี่คืออาหารโบราณที่ดูความเยิ้มทุกคน ดูความเยิ้มนะครับเยิ้มของน้ำตาลมะพร้าวทุกคนกับปลาหมึกเมื่อกี้คือตัวใหญ่นะฮะทุกคนพอต้มเสร็จแล้วก็แบบเป็นอย่างนี้เลยทุกคนมามามาเดี๋ยวผมให้แม่ผมชิม ดูนี่
อายุอยู่อยู่อายุอยู่อยู่
นี่ คือปลาหมึกตุปะสุตงนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมให้แม่ผมชิมอยู่ ทำไมเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่เอารถเดียวก่อน
ดินอารมณ์พบทเยอะ
เดี๋ยวเลยถ่ายรายการหน่อยเดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวผมตักให้พ่อผมด้วยเดี๋ยวผมตักให้พ่อผมด้วยทุกคน
อ่ะเยอะเยอะเยอะ
ดูนี่
เยอะเยอะเยอะ
น่ากินมากๆครับทุกคนดู
ข้าวจะสุกไหมข้างในถาม
ดู ดูความข้นทุกคน มา
มากินเลยนะ
ครับลองชิมเลยแม่ ย่อโชว์โชว์หน้ากล้องเนาะ นี่โอเค
สุกไหมว่าข้าวเหนียว
สุกสุก
อืม
สุกไหมว้ายลุ้นมากเลย
เป็นไงแม่
อร่อย
เป็นไงแม่ <laughs> รสชาติรสชาติเป็นไงแม่มีหลายคนไม่รู้จักเมนูนี้แม่
เป็นขนมหวานปลาหมึกยัดข้าวเหนียวแล้วก็ ต้มกับน้ำตาลน้ำตาลโตนด
รสรสชาติจะเป็นยังไงแม่รสชาติ
รสชาติ
หลายคนอาจจะแบบนึกรสชาติไม่ออก
ก็ รสชาติหวาน มัน
เออ
แล้วก็ หอมปลาหมึก
อ๋อโอเค
รู้สึกหนึบหนึบข้าวเหนียว
อร่อยไหม
หนึบหนึบ
อร่อยอร่อย
ย่อย่อย่อว่าไงบ้างย่อว่าไงบ้างรสชาติผ่านไหม
รสชาติผ่านนะผ่านกลมกล่อมดีอร่อยครับอร่อย
อร่อยอ่ะ
ปลาหมึกยัดไส้ข้าวเหนียว
อร่อยจริงไหมแม่
อร่อย ข้าวเหนียวสุกพอดีเลย
โอ้โห ดูดูหน้าดูหน้าทุกคน
คำครั้งแรกนะ ครั้งแรกเลย
นี่ดูคนนี้งง คนนี้อยากกินด้วยคนนี้อยากกินด้วย ทุกคนดูข้าวเหนียวข้างในทุกคน น้ำตาลเข้มข้นมากฮะ นี่เดี๋ยวผมกินให้ดูฮะ มา อืม
เย็นเย็นเย็น
อืม อร่อยแล้วเนาะ อืมมันจะมีความเค็มๆของปลาหมึกทุกคนเนาะ อร่อยมากเลยทุกคนผมชอบมากเลย
น่าทำเก่งนะ
ดูนี่ทุกคน แบบเยิ้มไปด้วยน้ำตาลมะพร้าวทุกคนอร่อยมาก
ต้องให้มันมัน
ดู อือหือ อือหืออือหือ อือหือ